เกิดใหม่เกิดใหม่แมวโอ้ย โอ้โหนอนกัน กี่ตัวเนี่ยออกไม่แล้วนู่น3ตัวอันนี้3ตัวพี่น้องเลย สองสาม อันนี้ออกมาอีก4ตัว1 2 3 4โอ้ ก็ลุยเลยนี่เลี้ยงไม่ไหวแล้วนี่ <laughs> ตัวใหญ่นี่ออกก่อนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ลูกของลิสกี้นะคะ อันนี้ลูกของเซมอน นะคะ ตัวเล็กๆ4ตัวนี่ลูกเซมอนนะคะเพิ่งออก ก็ได้ประมาณเดือนว่าแหละนะตัวใหญ่ ตัวเล็กๆนี่ก็ประมาณสัก2อาทิตย์3อาทิตย์ได้ โอ้ยจนเลยแม่ <laughs> ที่บ้านก็มีอยู่แล้วนะคะ ประมาณ6-7ตัวนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านแล้วมันออกไปจีบสาวมั่งนะคะ อันนี้ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ สีดำนี่ตัวเมีย ตัวผู้ ตัวผู้